สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกับ KobKlaiHien อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ข้อยสิพาหมู่เจ้าเข้าป่าหาเห็ดนำกันย้อนว่าอาทิตย์ที่แล้วมีฝนตก
กัน
สองสาม มื้อพี่น้อง ยิ่งเวลายามมื้อคืนเด้อถ้าอุณหภูมิสิบกว่าองศา แล้วตอนกลางวันมากกว่ายี่สิบกว่าองศา ซึ่งอากาศช่วงนี้กำลังดีเลยพี่น้องบ่ร้อนเกินไปและก็บ่หนาวเกินไปบังเอิญสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกพี่น้อง เดือนกรกฎาคมถือว่าเป็นฤดูร้อนของฝรั่งเศส ยิ่งถ้ามีฝนตกช่วงกรกฎาคมสิงหากันยาตุลา มันจะกลายเป็นเวลาช่วงที่ดีที่สุดของเห็ดที่จะเกิดพี่น้อง ซึ่งข้อยผู้หนึ่งละที่รอคอยช่วงเวลาแบบนี้อย่างใจจดใจจ่อในฤดูกาลหาเห็ดปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งข้อยกับคุณนายน้องก็ได้มาหาเห็ดนำกันในป่านี่ล่ะพี่น้อง ถ้าถามว่าได้บ่ถึงสิได้บ่หลายก็ถือว่าได้พี่น้อง เพราะว่ามันถ้าได้ฮอดยามเห็ดสำหรับเห็ดที่ได้มื้อนั้นเป็นเห็ดที่มักเกิดในช่วงหน้าร้อน
ป๊าดสองตัวเลยตัวน่ะสามตัวเลย
ถ้าอากาศยามมื้อเว็นอยู่ที่สิบกว่าองศา และยามมื้อคืนต่ำกว่าสิบองศา เห็ดที่ได้ในมื้อนี้จะบ่มีวันได้ผุดได้เกิดเลยจ้าเขาจะบ่ยอมโตแล้วก็ตายไปเอง
โอ้ยุงไหม เป็นมันเป็นตะกัดข้อตัวดีเนาะ
เป็นหยังข้อยคือฮู้ง่ายๆเลยพี่น้องข้อยเป็นคนมักสังเกต สมัยก่อนตอนที่หาเห็ดบ่ทันได้เป็นเจ้าฮู้บ่ว่าข้อยเฮ็ดจั่งใดข้อยรอแต่เดือนตุลาคม
หมู่
แล้วก็รอตอนใบไม้มันร่วง จั่งสิเข้าป่าหาเห็ดพี่น้องข้อยเฮ็ดแบบนั้นอยู่สองปี บางเทื่อก็ได้เห็ด บางเทื่อก็บ่ได้ แต่ส่วนใหญ่สิบ่ได้พี่น้อง เพราะถ้ารอแต่เดือนตุลาคม หรือใบไม้เหลืองแล้วก็ร่วงหล่น บางทีเห็ดเขาอาจจะเกิดไปแล้วก็ตายไปหลายสุดแล้ว อันนี้ข้อยเพิ่งรู้พี่น้อง ในแต่ละปีที่ข้อยหาเห็ดข้อยจะสังเกตจากพยากรณ์อากาศแล้วก็เข้าไปเมืองป่า ยิ่งตอนแรกๆข้อยบ่ได้ภาษาฝรั่งเศสข้อยไปเปิดเบิ่งวิดีโอของฝรั่ง แล้วก็พยายามศึกษาจากคนที่เขาหาเห็ดอยู่ในฝรั่งเศส จนข้อยออกภาคสนามพี่น้อง กับหมู่ที่ทำงานพี่คนไทยที่เพิ่นรู้จักป่าเห็ด
และ
ตอนนั้นเป็นปีแรกที่ข้อยหาเห็ดกับหมู่ หลังจากนั้นข้อยก็สายเดี่ยว เพราะว่าข้อยซุ่มอ่านหนังสือฝรั่งสองปีเต็มๆพี่น้อง ข้อยอ่านเว็บไซต์ของฝรั่งเศส พยายามจำชื่อและชนิดของเห็ด หมู่เจ้าฮู้บ่ว่าเป็นหยังข้อยจะต้องพยายามจำชื่อเห็ด คำตอบก็คือสองถุงที่ข้อยหาบมานี่ เป็นการหาเห็ดครั้งแรกในชีวิตของข้อย ตั้งแต่มาอยู่ฝรั่งเศส ข้อยหาบเห็ดอ้อมป่าด้วยความดีใจ และบ่รู้แม้กระทั่งชื่อของเห็ด ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ข้อยสิเอาเห็ดน่ะถิ้มไว้ป่าพี่น้อง มันคือเห็ดถ่านและเห็ดไข่ มันเป็นแข็งๆด้านๆ เฮ็ดจั่งใดก็บ่แซ่บข้อยต้องเอาถิ้มลงขยะหมดแอดแลดพี่น้อง พูดถึงว่าตอนนั้นก็บ่มีทางเลือก เพราะว่าหมู่ข้อยมาหาเห็ดช้าโพด เห็ดเผิ้งเขาตายหมดแล้วพี่น้องข้อยย้อนกลับไปดูรูปเก่าๆ
เห็ด
ข้อยเห็นข้อยเก็บเห็ดเผิ้งเน่ามา โอ้ยข้อยจะแม่นสูนให้เจ้าของ จะแม่นบ่ได้หนังสือคักตอนนั้น บาดนี้ข้อยสิเว้าให้หมู่เจ้าฟัง เกี่ยวกับเห็ดในเมืองนอก มันสิมีเห็ดอยู่หลายประเภทข้อยก็เลยไปสรุปมาให้หมู่เจ้า เห็ดที่มีอยู่เมืองนอกก็คือบ่มีพิษและเห็ดพิษ
เห็ด
ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภท เห็ดพิษถึงชีวิตอีกชนิดเป็นเห็ดพิษที่บ่ทำให้ถึงตาย บาดนี้ไปกันต่อที่เห็ดบ่มีพิษมีอยู่สองประเภท กินได้กับกินบ่ได้ข้อยคิดว่าที่กินบ่ได้ก็ญ้อนมันบ่แซ่บพี่น้องคนก็เลยบ่ให้เก็บกินสำหรับคนบ้านเฮาแล้วบ่ว่าเห็ดชนิดใดเมื่อถึงน้ำใบยะนางกับปลาแดกและใบอีตูเบิดส่ำนั้นพี่น้อง ถึงฝรั่งสิบอกว่าบ่แซ่บหมู่ข้อยก็แซ่บพี่น้อง กลับเข้ามาเมืองป่าบาดนี้ มื้อนี้ข้อยมาหาเห็ดอยู่ผู้เดียวบ่มีคนหาเห็ดนำข้อยจักคนพี่น้อง ส่วนใหญ่สิมาปั่นจักรยานกับแล่นออกกำลังกาย มื้อนี้ข้อยเห็นเด็กน้อยกับคุณครูพากันมาเฮ็ดกิจกรรมอยู่ในป่า แต่กี้ข้อยก็เคยสงสัยอยู่แม่นผู้ใดอึดเวียกมาสร้างกระท่อมอยู่ในป่าข้อยเห็นกลุ่มเด็กน้อยเป็นสิบกับคุณครูสองคนพากันลากง่าไม้มาเฮ็ดเป็นกระท่อมข้อยปั่นจักรยานผ่านพอดีเหลือบไปเห็นเห็ดบาดนี้พี่น้องอยู่ใกล้ๆเด็กน้อยนั่นล่ะใจข้อยก็คิดโอ้ยเหยียบเห็ดข้อยมุ่นหมดซะเนาะซึ่งหม้องนั้นเป็นหม้องโล่งแจ้งแฮ่งช่วงนี้เห็ดเขาเลือกเกิดแต่หม้องแบบนั้น ดีเด้ข้อยได้มาสองดอกพี่น้อง แต่ว่าบ่สมบูรณ์ปานใดมีแต่แมงกิน มื้อนี้ข้อยมีเวลาหลายข้อยก็เลยไปสำรวจหม้องที่เคยมีเห็ดมันบ่ทันได้เกิดพี่น้องญ้อนว่าใบไม้มันหนาโพดก็เลยปั่นจักรยานมาพ้อเห็ดตั้งแกแดอยู่ข้างทางดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่อีหลีเด้หมู่เจ้าเห็นบ่นี่ตั้งรอข้อยไปเก็บจะหีดนี่หมดป่ามีข้อยหาเห็ดผู้เดียว ดอกนี้มันก็เลยเป็นของข้อยซะแล้ว แต่เสียดายขาเขาบ่งามถูกแมงกินไปครึ่งหนึ่งแล้วเหลือให้ข้อยครึ่งเดียวหนึ่งพี่น้อง เมื่อเห็นแบบนั้นข้อยก็มีกำลังใจขึ้นฟ้าวไปจุดยุทธศาสตร์ที่ข้อยเคยได้เห็ดเป็นประจำหมู่เจ้าเห็นต้นไม้สองต้นทางหน้านั้นบ่เลยไปจักหน่อยก็จะเป็นดงเห็ดว่าแต่ข้อยเลี้ยวเข้าไปก็ตั้งแกแดแบบนี้ล่ะ แต่บ่แม่นข้อยผู้เดียวที่รู้จักจุดนี้พอยามฮอดหน้าเห็ดบ่ข้อยกับเพิ่นพี่น้องที่ได้เห็ดแต่โชคดีที่ว่าจุดนี้เห็ดเขาสิเกิดขึ้นเรื่อยๆ มายามใดได้ทุกยามพี่น้องขอแค่ว่าเว้นช่วงให้เขาได้ใหญ่ตรงนี้ก็สิเป็นฮอยที่เขาตัดเอาไว้ให้ข้อยได้เบิ่งต่างหน้าถามว่าข้อยอิจฉาบ่นิดหน่อยพี่น้องญ้อนว่าขาเห็ดมีแต่แมง ถ้าเอาไปแกงก็คือสิบ่แซ่บปานใด จริงๆแล้วข้อยก็เซาลึกๆพี่น้องแม่นผู้ใดมาลักเห็ดข้อยคักแท้หมู่เจ้าเห็นคลองบ่จุดๆนี้จะเป็นหัวมุม ตรงนี้เป็นสี่แยกน้อย ป่าตรงข้ามเป็นป่าเตี้ย ที่เจ้าหน้าที่เขาปลูกป่าทดแทนแล้วต้นมันยังน้อยอยู่ ด้วยเหตุที่ว่าเป็นแยกแล้วมีแสงส่องถึงหมู่เจ้าเห็นแดดส่องนำถนนบ่เพราะแสงแดดที่มีปริมาณเพียงพอพร้อมกับดินมีความชุ่มชื้นบวกกับไอร้อนที่ระอุภายในป่า เกิดการหมักหมมบาดนี้พี่น้องเชื้อเห็ดที่อยู่ใต้ดินทนบ่ไหวก็เลยป่งออกมาให้หมู่ข้อยเก็บบาดนี้ ที่ขาดบ่ได้ก็คือต้นไม้ที่เป็นเจ้าของเห็ดโตจริง ซึ่งถ้าขาดต้นไม้พวกนี้ไปเห็ดก็บ่สามารถได้ผุดได้เกิดพี่น้อง ต้นไม้นี่ก็คือ บรรดาต้นเกาลัดกับพวกต้นโอ๊กเสียดายป่านี้บ่มีต้นสะเดาข้อยบ่ได้หมายถึงสะเดาไทยบ้านเฮาเด้สะเดาฝรั่งแหมพี่น้อง มันจะมีเห็ดชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าเห็ดโมริล นี่ก็คือสาเหตุที่แถวป่าที่ข้อยมานี่บ่เคยมีเห็ดโมรินได้ผุดได้เกิดให้ข้อยได้เก็บ โมรินข้อยคือสิบ่ได้กินนำหมู่ล่ะพี่น้องชาตินี้ต้องย้ายบ้านไปหาผัวใหม่ที่ว่าอยู่นำป่านำเขาพู้นล่ะ ตอนนี้ข้อยอยู่อั่นบ่ไกลจากปารีสห่างจากเขตไชน่าทาวน์ออกมาสี่กิโลเมตร แถวบ้านข้อยบ่มีป่าเห็ด แต่นั่นก็ใช่สิเป็นปัญหาของข้อย ขอให้ข้อยรู้ว่าป่าเห็ดมีอยู่ไสข้อยไปได้ซุหม้องพี่น้อง แต่ถ้าป่านั้นไกลจากปารีสเกินร้อยกิโลเมตรแล้วข้อยก็คือสิบ่ไปดอกเนาะพี่น้อง ค่ารถไฟมันแพง แต่ใช่ว่าข้อยบ่เคยไปเด้พี่น้อง ป่าที่อยู่ห่างจากปารีสไปหนึ่งร้อยกว่ากิโล หมู่ข้อยจ้างรถไปพู้นเด้ ออกผู้ละห้าสิบยูโร เพื่อที่สิไปหาเห็ดเผิ้งนี่ล่ะพี่น้อง เป็นใดข้อย โอ้ย ป่านั้นมันยังอยู่ในความทรงจำอันดีของข้อย ปานว่าอยู่ในดินแดนแห่งสรวงสวรรค์ ย่างเข้าไปเห็ดกองซึบลึบอยู่แหมพี่น้อง บ่แม่นบ่อยากไปเด้ข้อยเหลือโตนคนขับรถจ้างไปบัดใดเพิ่นก็นั่งแต่อยู่ในรถบ่กินข้าวกินน้ำ มันทำให้หมู่ข้อยต้องเกรงใจฟ้าวกลับก่อนกำหนด ไปเทื่อใดบ่เคยหาเห็ดเกินสามชั่วโมงจักเทื่อ เพราะย้านเขาเจ้าหิวข้าวหิวน้ำ ต้องฟ้าวกลับตอนบ่ายสอง เพราะกว่าสิขับรถเข้ามาในกรุงเทพ โอ้ย ปารีสใช้เวลาสองชั่วโมงกว่า พ่อใหญ่นี่เพิ่นขับหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเป็นคนปกติเพิ่นสิขับร้อยหนึ่ง เสียเวลาชีวิตข้อยขนาดพี่น้อง ไปกลับก็สี่ชั่วโมงแล้วแหม นี่ยังบ่ทันได้รวมข้อยขี่มอเตอร์ไซค์ไปดักเพิ่นหม้องจุดนัดพบอีกต่างหาก เป็นใดพี่น้อง ชีวิตของนักล่าเห็ดเมืองนอก มีเทื่อหนึ่งข้อยฟ้าวนำรถหลายข้อยลืมกุญแจเสียบคามอเตอร์ไซค์ แต่ก็โชคดี มีคนมาพ้อแล้วก็เอาแนวปิดไว้บ่ให้คนมองเห็นว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้มีกุญแจพร้อมใช้ ไคเด้ข้อยเฮ็ดบุญไว้หลายพี่น้อง กลับเข้ามาป่าหาเห็ดเฮาบัดนี้ ตอนนี้ข้อยหาเห็ดบ่ไกลจากบ้านของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ที่ว่านี่ก็คือเจ้าหน้าที่ของป่าไม้ ในป่านี้มันจะมีบ้านอยู่หลายหลัง บ้านหลังนี้จะมีรั้วล้อมขอบชิดอย่างดี แล้วก็มีโรงรถขนาดกว้าง น่าสิเป็นบ้านที่เขาเอาไว้เก็บรถเอ่อหว่านข้าวโพดในป่านั่นแหมพี่น้อง บ่แม่นหว่านปลูกข้าวโพดเด้ เป็นการให้อาหารสัตว์ป่า ในความเป็นจริงแล้ว อีกฟากของป่าเขาจะเอาไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเราบ่สามารถที่จะเข้าไปหาเห็ดได้ เพราะมันมีรั้วลูกกรงล้อมรอบ แต่ด้วยความแข็งแรงของปากหมูป่า ข้อยว่ามันนั่นล่ะที่เป็นคนกัดกรงออกมา แล้วก็พาลูกพาเต้ามาย่างหากินในป่าเห็ดข้อย ซึ่งเป็นการกระทำที่บ่เหมาะบ่ควร เพราะในทุกๆปีจะมีนายพรานมาล่าหมูป่าในบริเวณที่ข้อยหาเห็ด มีเทื่อหนึ่งข้อยบุกไปป่ารกๆ ข้อยนึกว่ามีคนมาตัดต้นไม้น้อยไว้ แล้วก็เอามาวางเรียงไว้นำพื้น ย่างเข้าไปใกล้ๆหมูแตกสะเลยพี่น้อง แม่หมูมันแล่น ย่างเข้าไปใกล้ๆอีก บาดนี้เป็นลูกหมูตาฮักตาฮักพี่น้องแล่นไวไวเขาก็คือสิตกใจนั่นล่ะ ขนาดต้นไม้น้อยๆหมูยังกัดได้ ถ้ามันตั้งใจสิกัดเฮานี่ข้อยว่าโอ้ปานว่าหมาพู้นล่ะพี่น้อง บาดนี้กลับเข้ามาเว้าเรื่องเห็ดของเฮา มื้อนี้เห็ดที่ได้ก็จะเป็นเห็ดที่เขาเกิดอยู่ในช่วงหน้าร้อน เช่นเห็ดเผิ้งหมวกเหลือง เห็ดเผิ้งหมวกน้ำตาล รสชาติของเห็ดสองชนิดนี้สิคือกันเลยพี่น้อง ที่ต่างกันก็คือสีของขาและหมวก ยิ่งหมวกตุ่มๆเด้อ มันสิกรอบๆแข็งๆเหนียวๆ ส่วนขานี่โอ้บ่ต้องเว้าฮอด มันบ่เด้งสู่ปากแหมพี่น้อง กัดลงไปนี่ซวบ ที่ข้อยหมายถึงก็คือมันบ่ค่อยแซ่บปานใด ถ้ามันบ่มีเห็ดกินอีหลีก็แซ่บอยู่เดะล่ะ ยิ่งช่วงหน้าเห็ดที่ออกใหม่ๆแบบนี้เด้อ แกงเห็ดกินด้วยความภาคภูมิใจ ตีลังกากินก็แซ่บพี่น้อง หมู่เจ้าเห็นต้นไม้ในป่านี่บ่ ซึ่งบริเวณนี้มีต้นไม้ใหญ่หลงเหลืออยู่ เพราะช่วงปีที่ผ่านมานี่เขาตัดไม้อย่างหนักเลยพี่น้อง ถ้าอากาศดีๆแล้วมีหมอกหลายๆ เห็ดไมตาเกะนี่โอ้ยพี่น้องข้อยบ่อยากเว้าฮอด หมู่เจ้าย่างอ้อมต้นไม้ใหญ่ได้เลย มันสิตั้งโคโลอยู่ใต้ต้นไม้นั่นล่ะ หลายจนเอากลับบ้านบ่ไหว ตอนนี้ก็เล็มซ้ายเล็มขวาเอานำถนนไปก่อน เพราะว่าเห็ดมันทะลึ่งมาเกิดนำหนทางนี่ล่ะปีนี้ ผู้ใดสิมาหาเห็ดช่วงนี้ก็ย่างนำหนทางเอาเด้อพี่น้อง เจ้าบ่ต้องเข้าไปในป่าให้มันเมื่อย แต่กรณีที่เจ้าฮู้ว่าในกลางป่ามันสิเป็นเดิ่น เจ้าไปโลดหม้องนั้น สำหรับข้อยตอนนี้ก็ขอหาอยู่นำหนทางนี่ล่ะ ได้หลายหลาย เสียดายมื้อนี้คุณนายหนงบ่ได้มานำข้อย พู้นต้องรอวันอาทิตย์พู้นเพิ่นจั่งสิเข้าป่าหาเห็ดได้ สำหรับข้อยตอนนี้ว่างงานคัก บ่แม่นบ่มีงานบ่มีการเฮ็ดเด้พี่น้อง ญ้อนว่าเขาเผาประตูห้างข้อย ก็เลยโชคดีได้หยุดงานหนึ่งอาทิตย์เต็มๆ โอ้ย เห็ดเผิ้งหมวกเหลืองดอกนี้จะแม่นงาม ตะปูตะปิแบบนี้แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ยามเก็บนี่ฟินอย่างคัก แต่พอตัดขาเอาใส่ตะกร้าส่ำนั้นล่ะ แลปีปีอยู่พี่น้อง หมู่เจ้าเห็นทางแยกนี่บ่ ตอนข้อยมาใหม่ๆ หลงซ้ายหลงขวาอยู่พี่น้อง ญ้อนว่าเสาแบบนี้มันมีหลายจุดอยู่ในป่า เนื่องจากข้อยเป็นคนฉลาด มันกินข้อยได้เทื่อเดียวส่ำนั้นล่ะ โชคดีข้อยเติมตังมือถือไว้หลาย เดือนละเกือบสามสิบยูโร มันเลยพอให้ข้อยได้ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ในป่า โอ้ยพี่น้องข้อยมาพ้อเห็ดเผิ้งแม่มด ข้อยบ่คิดบ่ฝันว่าเห็ดชนิดนี้สิเกิดยามนี้ นี่เป็นดอกที่สองที่ข้อยได้ เห็ดตัวนี้แกงแซ่บแซ่บเดะ มันมีความกรุบกรอบกว่าเห็ดเผิ้งหวาน มื้อนี้เป็นวันสำรวจป่าของข้อย ไกลปานใดข้อยก็ปั่นจักรยานมา เพื่อสิมาเอาเห็ดเผิ้งเหลืองสองดอกนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยข้อยสูนให้เจ้าของ ตอนหาเห็ดอยู่ในป่าวาดภาพไว้หม้องนั้นสิมีหม้องนั้นสิหลาย ญ้อนว่าปีที่แล้วโอ้ยได้เป็นตะกร้า มื้อนี้หม้องนั้นก็บ่มีหม้องนี้ก็น้อย บาดสิได้นั้นมาได้หม้องจุดที่บ่คาดฝัน หมู่เจ้าท่าไปเบิ่งคลิปหน้าเด้อ เพราะว่าคลิปนี้มันยาวโพด ข้อยย้านหมู่เจ้าง่วงนอนคือข้อย สำหรับมื้อนี้ข้อยขอตัวไปก่อนเด้อ สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังจนว่าจบคลิปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า
เฮ้ยพี่เล็กมา
ดูสิเอาของมา
ใช่อากาศดี
อากาศดีมาก สุดยอด
เอ้าเราก็พากันเดินข้ามไปข้ามมาอยู่เนาะ
ตอนนี้สองทุ่มแล้วนะ
จริงดิ
เออ
อาทิตย์ตกสี่ทุ่ม
นี่จะตกสี่ทุ่ม อ่ะ เอาเลยพี่ อืม
เออ